อยากออกเหรออยากออกเหรอ
โอ้ยดูหาง ดูไปรษณีย์มาถึงดูหางก่อน โอ้ครับผม สักครู่ครับสักครู่นะครับเปิดได้ครับ ฮึบ
หมาจะออกไหมคะ
ไม่ นอกจากไม่ออกจะรับของด้วยครับไปเอาของให้ป๋าเร็ว อ่ะครับมาครับมาโอ้ยเก่งมาก
โอ้ยเก่งมากเลย โอ้ยตัวนะน่ารักจังเลยอะ
น่ารักไหมครับ ชื่อมะขวิดกับมะเหมี่ยวครับ
เดี๋ยว
เคยเขาจะมาขอขนมแหละ
ไปบ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วบ๊ายบายโหน่ารักจังเลย
<laughs>
ไปไปแล้วไปแล้วเร็วไปแล้วเร็วไปแล้วเร็ว ไปแล้ว
อย่า <laughs> เอามาเร็วพี่ไปแล้วเร็วเอาของมาเมียว เอาขึ้นบ้านเอาพี่คือข้าวไหวไหม เฮ้ยเก่งเว้ยเฮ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 ้ย เอามาดิมาดิมาเร็วมาเร็วมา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 ไปไป ไปเร็วไปเร็วมาให้ยายเร็วมา มา อ่ะมา โอ้ยเก่งไว้เก่งไว้ ผลคาบได้ด้วยอ่ะ เอาไงอ่ะเอามาให้ป๋าให้มา แลกกับอะไรแลกกับอะไร แลกกับขนมใช่ไหม ฮะเอากล่องนี้ไปแลกกับอะไร ฮะ ฮะแลกกับอะไรให้เหมียวได้ไหมเอาเหมียวคาบขึ้นบ้านไปแลกขนมไหม อ่ะมาขึ้นบ้านเร็ว โอ้โห โอ้โหนี่นี่แลกกับขนมเร็วขนมมาให้ไม่ต้องให้ยายไม่ต้องให้ยายมันเอาไปให้ยายแล้วครับ มันเอาไปให้ยายแล้ว
มันคืออะไรหรอ
ฮะ
มันคืออะไรหรอ
เอามาเอาขนมที่ป่าเร็ว
เอาขนมที่ป้าป๋า
มา ค่าแรงใช่ไหม
จ้าเดี๋ยวก็เป็นไก่ย่าง
ช้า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 เออไปรับของให้ป๋าลูกไป ไป พัสดุมาพี่เคอรี่มาส่งลูกไป เปิดประตูรับของก่อน สักครู่นะครับ อึ๊บ นี่วันนี้พนักงานต้อนรับของเรามาแล้ว มาแล้วได้ไหมได้ไหมมันใหญ่ไปเปล่า มันใหญ่ไปเปล่า
ใหญ่ครับ
ใหญ่ครับ อ่ะพี่คริส นี่ เวลาพี่มาส่งของทำไงไปหนึ่งชิ้นไป ไปเมียวอย่าแย่งไปที่ไปขอพี่เขา ไป อ่า อ่าสักชิ้นหนึ่งครับสักชิ้นหนึ่งครับมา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  มาไอ้สัหยิบได้เลยครับหยิบได้เลยหยิบจากปากไปเลย
นี่ต้องแกะเลยเหรอครับ
แกะได้เลยครับ เขาชอบทุกครั้งนะครับเวลามีใครมาส่งพัสดุอ่ะ
คนละชิ้นเหรอครับ
ตัวละชิ้นเลยครับ รักพี่ทุกคนเพราะพี่มาแล้วหนูได้กิน
ครับ
<laughs> ขอบคุณครับเอามาเร็วมาเร็วโอ้โหโชว์โชว์โชว์โอ๊ยหลุดหลุดหลุด โชว์พี่คริส พี่คริส พี่คริสโอ้ยมันน่ากินมากเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยพี่คริส เอาขอได้ป่ะ เฮ้ยหน่อยนะเฮ้ยอย่าหนีนะดิ เฮ้ย เฮ้ยหลบเฮ้ยหลบเว้ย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  ครับ อะไรนี่ยังไม่ทันอะไรเลย พี่จ๋า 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 พี่จ๋าเสียงอะไรวะเนี่ย เสียงอะไรเนี่ยฮะ พี่จ๋า ขอดูใกล้ๆขอดูใกล้ๆขอดูใกล้ๆ ขอดูใกล้ๆหน่อยได้ไหมได้เปล่า โอ้โหนี่ของชอบจริงๆเว้ย อืมดูเขาเนี่ย เนื้อเนื้อแน่นๆเน้นๆ